ดูเส้นดิ หนูขอหยิบอร่อยมาก อร่อยอ่ะ โอ๊ยร้อน เนื่องจากเรามีสามีเป็นคนสิงคโปร์เราก็ต้องตามหาขนมครกสิงคโปร์ ในทีวีหนูดูน่าเกลียดมากเลยเหรอคะ
ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดกดไลค์ให้หมูนะ
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะ เราจะพามากินสตรีทฟู้ดย่านทองหล่อกันค่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าย่านทองหล่อเป็นย่านแพงเนาะอาจจะไม่มีสตรีทฟู้ดใดๆที่จับต้องได้ แต่อยากจะบอกว่าแป้งอยู่ย่านนี้มานาน มันมีหลายๆร้านเลยที่แบบทั้งอร่อยแล้วก็ราคาดี เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกันค่ะ ร้านแรกเป็นร้านอะไรตามไปเลยค่ะ ร้านแรกของวันนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หน้าร้านบะหมี่คนแซ่ลีบะหมี่อันนี้ก็คือที่แป้งเคยสั่งนะก็จะมีแบบ
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบเนื้อปู
อะไรใดๆ เดี๋ยววันนี้เราสั่ง เอาบะหมี่แห้งทุกอย่างดีกว่า ร้านนี้อยู่มาแล้วกว่า 60 ปี คือเส้นที่เนี่ยอร่อย ปกติแป้งเป็นคนไม่ค่อยกินเส้นเนาะแต่ว่าเวลาที่สั่งร้านเนี้ย1กล่องไม่เคยพอสั่ง2กล่องตลอดเพราะว่าอร่อยอร่อยจริง
บะหมี่แห้งทุกอย่างค่ะอุ้ยแล้วก็เอาน้ำตะไคร้ด้วยค่ะข้าวรวมมิตรอีกหนึ่ง
วันนี้เรายังกินอีกหลายร้านนะคะ แต่ว่าร้านแรกเราก็สั่งไปแล้วอุ๊ยตายแล้วเราต้องแบบไม่น่าใส่เอวลอยมาเลยยังไงดีเนี่ย ทุกคนนี่นะคะเป็นบะหมี่ทุกอย่างหน้าตาแบบมีเกี๊ยวเกี๊ยวอร่อยมาก ดูเส้นดิ ร้านนี้เส้นอร่อยจริงๆ เส้นอร่อยอ่ะร้านนี้ใครจะมาแล้วแบบลดความอ้วนไม่กินเส้นบอกเลยว่าไม่ได้นะหมูกรอบ เต็ม10ไม่หักเอาเรามาชิมเมนูข้าวบ้างดีกว่า ข้าวหมูแดงเป็ดหมูกรอบนะคะ ข้าวก็อร่อยแต่ชอบบะหมี่มากกว่าเรามาชิมเป็ดเขาบ้างดีกว่า ดีทุกอย่างอร่อยกลับมาที่บะหมี่ก่อน ค่ะแล้วก็เช็คบิลมานะคะทั้งหมดคือ240 บาท
มีน้ำตะไคร้1ขวดแล้วก็มีบะหมี่รวมมิตรมีปูมีเป็ดมีหมูแดงหมูกรอบมีเกี๊ยวนะคะแล้วก็มีข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็ด
ก็ไม่แพงเนาะป่ะร้านต่อไปค่ะว้าวอยากกินหนังไก่จังเลยหนังไก่ขายยังไงคะหมดแล้วอะแล้วถ้าทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่อะคะ ขายไม่ถูกงั้นให้ชิมได้ไหมอะ นี่คือยังไม่ถึงเที่ยงก็หมดแล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราซื้อไก่ทอดมาชิมดีกว่าอันนี้ไก่ทอดขายยังไงคะ
เอาอันนี้ชิ้นหนึ่งเอาอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้สองอันนี้หนึ่ง
เฮ้ยอร่อยอะหนังไก่อร่อยมากได้ยินเสียงป่ะ หนูขอหยิบอร่อยมาก หน้าเซเว่นลง BTS มาสุขุมวิท 53/1 แสดงว่าที่เหลือนี่ไม่ขายแล้ว เพราะว่าขาย อร่อยอ่ะ ขอบคุณแล้วค่ะลุง อุ๊ยมัน ถ้ากัดไปตอนนี้กูคิดว่าลวกแน่นอน ร้อน โอ๊ยร้อน อร่อยอร่อยจริงเมื่อกี้น่าจะสั่งข้าวเหนียวด้วยทุกคนถ้าเกิดว่าใครซื้อนะต้องสั่งข้าวเหนียวหน้าเซเว่น อันนี้ร้านป้าเล็กนะคะอยู่หน้าปากซอย50สุขุมวิท 53/1 อะไรอร่อยคะ
ทำไมไม่ตรงปกเลยอ่ะตัวจริงทำไมสวยอย่างนี้อะคะ
เคยดู TikTok ไหมคะเล่น TikTok ไหมคะ
เล่น
อ๋อ อะไรอร่อยคะ
มีขนมชั้นที่ขายดีอะนะคะขนมชั้นแล้วก็เปียกปูนที่ร้านจะขายดีสุด
ถ้างั้นเอาชั้นหนึ่งเปียกปูนหนึ่งขอชิมหน้าร้านเลยได้ไหมคะนี่ขนมชั้นเขาบอกถุงเท่าไหร่คะ
25
25แล้วอันนี้คะ
25เหมือนกัน
50 บาทค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแป้งชิมก่อนได้
ชิมก่อน
ทำไมตัวจริงสวยอย่างนี้อะคะ
ในทีวีหนูดูน่าเกลียดมากเลยเหรอคะ
ใช่ เหมือนอย่างนี้อะ
อร่อยนะหนึบๆเวลาแป้งกินขนมชั้นแป้งชอบแยกเป็นชั้นๆแล้วกิน ขนมชั้นอร่อยมากต่อไปเราต่อด้วยเปียกปูนนะคะเปียกปูนก็ใบเตยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแป้งเป็นใบเตยแท้เลยค่ะ
ที่นี่เขาใช้ใบเตยแท้
ไม่ใช้
ขนมเปียกปูนกับขนมชั้นนะคะทุกคนต้องลอง คือทุกคนเห็นไหมว่าระหว่างทางไปแบบริม BTS เนี่ยก็คืออาหารเยอะมากประทับใจไก่ทอด ต่อไปเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแม่วารีซึ่งนักท่องเที่ยวแต่ละคนที่มาแป้งก็จะแนะนำให้มาซื้อร้านนี้นะคะ ถึงแล้วนะคะข้าวเหนียวมะม่วงแม่วารีสั่งแบบทานเลยได้ไหมคะที่หนึ่ง ได้ค่ะขอข้าวเหนียวมะม่วงที่หนึ่งค่ะกิจการก็คือขายดีมาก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 ใครถ้าไม่สะดวกมาเองก็สั่ง Grab ได้นะคะโอเคทั้งเซตนะคะ150ข้าวเหนียวมะม่วงมะม่วงก็คือ1ลูกไปเลยฉ่ำๆนี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวใบเตยด้วยนะราดน้ำกะทิ มันมีกรอบๆของอันนี้เขาเรียกถั่วอะไรเนี่ย มันเข้ากันดีมากเลยอ่ะอันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ไหมนะ ดีมากเลยอ่ะข้าวเหนียวมันๆเค็มๆกรอบจากถั่วนี้ส่วนมะม่วงหวานแบบไม่หวานไม่เลี่ยนหวานหอมกินด้วยกันคืออร่อยมากเด็ดถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนต่างชาติมาแนะนำนี่นะคะอันนี้ร้านข้าวแกงเมื่อกี้ที่คนต่อแถวนะ เราไปต่อแถวซื้อมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมว่าที่คนมันต่อแถวเยอะขนาดนั้นเนี่ยมันคุ้มค่าต่อการรอคอยหรือเปล่า
ให้ทายว่ากี่บาทพี่แบร์3 อย่าง
3 อย่างนี้ 55 บาท
50 บาทถูกมาก
เฮ้ยถูกมาก
หมูดูน่ากิน
อันนี้มีหมูกรอบ มีเทโพ แล้วก็มีคั่วกลิ้งนะคะอ่ะเรามาชิมกันดีกว่า เฮ้ยมันถูกมากอ่ะเขาขายได้ยังไงอ่ะทองหล่อนะเธอ อร่อยด้วยนะ
อร่อยอะ
อร่อย You wanna know where is this?
Yeah.
You walk straight in front of soi 23/1. They will sell like dessert in front, and then next to it will have like this.
50 บาท
50 baht.
50 บาท
Unbelievable.
Yeah, very good price. ต่างชาติยังอึ้ง ต่อไปเป็นร้านโปรดของแป้งนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวแซวนะคะ ปากซอยสุขุมวิท 49 ไปค่ะ เฮ้ย ได้ยังไง นี่อุตส่าห์ตั้งใจจะมากินแซวนะ วันนี้เป็นร้านประจำเลยปกติก็คือสั่งไปกินที่บ้านวันนี้มากินถึงร้านแต่ร้านปิด อะไรอ่ะทำไมปิดวันนี้คะ อ๋อ โชคของแป้งมาในวันที่เขาซ่อมฝ้านะคะ ปกติเปิดนะคะทุกคนอย่าผิดร้านนะ แซวอยู่หน้าปากซอยทองหล่อสุขุมวิท 49 นะ อร่อยมากเมนูที่กินประจำก็คือเส้นเล็กต้มยำน้ำหรือว่ามันมีเส้นเกี๊ยมอีเส้นบะหมี่มีทุกเส้นนะคะ ก็คือสามารถมาได้จะบอกว่ามาตอนเที่ยงอ่ะไม่มีที่นั่งนะ แล้วก็จะมีแบบรถมอเตอร์ไซค์คอยรอแกร็บเยอะแยะมากมายไปหมด แต่ว่าโชคดีเพราะว่าร้านอีกร้านที่เราจะไปนะคะ เป็นร้านข้างๆนะคะเขาขายขนมครกสิงคโปร์เนื่องจากเรามีสามีเป็นคนสิงคโปร์เราก็ต้องตามหาขนมครกสิงคโปร์ไปกินกันค่ะ ขนมครกสิงคโปร์เนี่ยตอนอยู่สิงคโปร์เนี่ยไม่เคยเห็นนะทำไมเมืองไทยมันมีวะงง มาถึงแล้วนะคะ นี่คือขนมครกสิงคโปร์หรือว่าขนมเขียวบ้านเรานั่นเอง ไม่ต้องไปถึงสยามนะคะ ทองหล่อมีนะคะ หน้าสุขุมวิท 49 นะคะ ขายกล่องเท่าไหร่คะ30 ขอชิมก่อนเลยแล้วเอา1กล่องได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ สิงคโปร์เขามีไหมคะแบบเนี้ย
ไม่น่าใช่ไม่เคยไปเลยน่าจะไม่มีอะค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยนุ่มมาก แล้วมันก็ไม่ได้แบบ มันไม่ได้หวานปี๊ด แล้วแบบตรงเนี้ยกรอบๆนิดนึง อร่อยมากเลยเธอ มาช่วย confirm หน่อย เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบอะไรก็อร่อย หันไปดูหน้าอร่อยจริง ตอนนี้ก็คือ กินอะไรไปบ้างวันนี้
กินบะหมี่กินข้าวแกง กินข้าวเหนียวมะม่วง กินไก่ทอด กินขนมหน้าร้านนู้น กินขนมร้านนี้
โชคดีที่แซวปิดไม่งั้นอาจจะกินไม่ไหว ยังไงก็ตามนะคะ ใครที่ไม่ได้อยากจะไปถึงในเมืองเก่าหรือใดๆหรือว่าอยู่ย่านทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าจะมาปาร์ตี้ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะมาแบบหาของกินสตรีทฟู้ดย่านนี้ก็สามารถติดตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แป้งด้วยแล้วอยากให้แป้งไปย่านไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นอกจากเรื่องกินแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่แป้งเนี่ยไปหาใครไปพูดคุยกับใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะหลายๆคนถามว่าพี่แป้งสนิทกับใครบางทีก็นึกไม่ออกเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนึกออกคอมเมนต์ใต้คลิปให้แป้งด้วยนะคะขอให้มาตามกินทุกร้านที่แป้งมานะบอกเลยว่าอร่อยจริงๆถ้าเกิดว่าไม่อร่อยให้เอารองเท้าไปโยนออกนอกบ้านได้นะคะโอเคขอบคุณค่ะ